วันนี้มารีวิวร้านชาไข่มุกชาคุมะ เป็นแฟรนไชส์ชาไข่มุกราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท แต่ราคานี้เป็นราคาที่ไม่ได้เพิ่มไข่มุกลงไปนะคะ หากต้องการเพิ่มไข่มุกช็อตละ ห้า บาทเท่านั้นค่ะ และชาคุมะนะคะยังเปิดมานานกว่า สิบ ปี มีสาขามากกว่า แปดร้อย สาขาเลยทีเดียวค่ะทุกคน ซึ่งจุดเด่นที่ทำให้ชาของเขาต่างจากที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นชาต้มสดชงสดค่ะ ซึ่งสามารถเลือกความหวานได้นะคะ รสชาติแท้จากไต้หวันเลย อร่อยและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ โดยใบชาที่มีคุณภาพจากไต้หวันแท้ๆ และร้านชาคุมานะคะ ถือเป็นอีกแบรนด์ที่เข้าถึงได้ง่าย ราคาไม่แรงจนเกินไปค่ะ เอาจริงๆคือถือว่าถูกเลยแหละ เมื่อเทียบกับคุณภาพ ซึ่งทางร้านนะคะมีเมนูหลากหลายค่ะกว่า แปดสิบ เมนู และก็มีท็อปปิ้งให้เลือกมากมายด้วยนะ ซึ่งวันนี้เตยออเดอร์มา สาม เมนูนะคะ คือชานมไต้หวัน ชานม brown sugar และ triple mix soda ค่ะ โดยร้านนะคะตั้งอยู่ที่แฮปปี้แลนด์หน้าห้างน้อมจิตค่ะ ข้ามสะพานลอยไปเจอเดอะมอลล์บางกะปิ เป็นสาขาแรกเลยนะคะของร้านชาคุมะ โดยที่ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึง สองทุ่มค่ะ หากใครอยากลองหรือผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ